สวัสดีครับวันนี้ร้าน JB นะครับร้านเครื่องตัดไม้นะครับเอาเครื่องตัดไม้อีกหนึ่งรุ่น มาแนะนำนะครับเป็นรุ่น CS 5200นะครับของมิยาบินะครับ เป็นเครื่องตระกูล5200นะครับ รองรับบาร์ยาวได้ถึง22นิ้วนะครับตัวนี้ลุยงานหนักได้งานเบาแต่งกิ่งอะไรก็ดีทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ เป็นสีเขียว สีเขียวอำพันนะครับสวยเลยนะครับตัดด้วยดำนะครับ สวิตช์ปิดเปิดตัวนี้นะครับขึ้นลงนะครับ คันเร่งมีตัวล็อกให้แล้วก็ ระบบดึงสตาร์ทนะครับเป็นลานสตาร์ทดึงเบานะครับ ให้ดูรอบตัวเลยนะครับแท้งเครื่องเป็นสีเขียวระบบท่อ2รูคู่นะครับ ปีกเสื้อทำมาสวยนะครับระบายความร้อนได้ดีระบบกันสะเทือนเป็นลูกยางรอบตัวนะครับ นี่นะครับ สั่งซื้อ1ชุดได้อุปกรณ์ดังนี้นะครับ นี่นะครับฝาประกับของ บาร์นะครับแล้วก็บาร์ 11.5 นิ้ว ไขควงแบนบล็อกหัวเทียนหกเหลี่ยมตัวจับไม้แล้วก็ คู่มือกระบอกตวงน้ำมันโซ่1เส้นนี่นะครับ1ชุดพร้อมใช้งานได้เลยนะครับเอาไปถึง เติมน้ำมันผสม2ทีแล้วก็ตัดได้เลยนะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของมิยาบินะครับ สนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางขนส่งเคอรี่นะครับ จัดส่งก็ไม่เกิน3วันนะครับสินค้าถึงมือแน่นอน ส่วนมากก็จะ2วันนะครับ ถ้าเป็นไกลจริงๆสุดเหนือสุดใต้ก็ประมาณ3วันนะครับ โอเคนะครับสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ มิยาบิ52 CS 5200นะครับมิยาบิ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทร ไว้ด้านบนนี้นะครับ หรือลิงก์สั่งซื้อด้านล่างใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณครับ